เฮ้ยมีคนนะ
ที่ไหน
ตรงตึกเนี่ยหน้าคุณ
เดี๋ยวดูเพื่อน เก็บรถ
อ๋อเทพเหรอ
มีกี่ตัว
ไอ้ที่มัน นี่แต่เมื่อกี้คันนึง
เจ้าดู
ตัว มันตามอยู่
มาดิมาดิแต่มันน่าจะยินเสียงพี่โฮยิงอยู่นะเมื่อกี้
ไม่
ตัวเดียว
เพิ่งมา
มาปิดดิ
เนี่ยเลย
อยู่ชั้นสองบันเทพ
มันเทพเหรอ
เดี๋ยวทำให้พี่ก่อนพี่ชนนี้
รอครับอยู่ แล้วมันจะออกไปเอารถไม่ได้ มันโดดออก
ชั้นหนึ่ง
ตัดรถไม่ออก
เฮ้ยมีมันจะมีสองตัว
ผมเช็ดนะพี่โฮ
ตึกไอ้โค้กก็มีใช่ปะ
ใช่
ใช่
โอเค
ที่พี่ก็มีใช่ไหม
ใช่ มันได้ยินเสียงนะไม่ชัวร์
พี่กำเนิดน้ำมัน
มันนิ่ง
เข้านะ
ขึ้นเช็คเลยก็ได้นะพี่โจชั้นสามเดี๋ยวหลังผมมาผมเล่นไม่ได้
ไม่ใช่ชั้นหนึ่งมาพี่โฮ
เองมาชิดกับพี่ดิ
ผมถอยเราไม่อยู่เนินช่วยเติมเพื่อนเลย
น้องเหลือบนบ้านกู
เอาดิมันอยู่
กูปาสโมก มา
ใช่ไหมก่อนพี่โฮ
พร้อมปะ
มาดิ
ไอ้เพื่อนมันอยู่ไกล เพื่อนเราแล้ว
น้อง
เราอยู่ไกลนะ
กูกลับไปชุบไปเบียร์นะ
เดี๋ยวผม save อยู่
โอเค
อย่าให้มันออกมาหาผมเดียว
สองตัวแล้วตรงนั้น
สองตัว มันหมดแล้วมีแค่นี้นะพี่โจยอมทิ้งรถไอ้นี่เลยก็ได้นะตู้ เอามาบังผมมาบังตู้เลยก็ได้
ได้เลย
มันขับออกหนึ่งจะอ้อมมาปิดไม่ต้องออกมาคน
เดี๋ยวเอาให้
พี่โค้ชต้องมาค้ำซ้าย พี่โจบังซ้ายก่อน ไปเล่นซ้ายหน่อย
มาแล้ว
จะระเบิด
ซ้ายอยู่แถวห้องน้ำมาซ้าย เฮ้ยเนี่ยน้องเหลือซ้ายตัวเดียว
มาดิมาซ้ายน้ำดิ
ขับออกแล้ว
งั้นมาปิดเลยได้ปะ
หนีมันหนีขับไปปิดเลย
ตรงไหน
เนินนี้พี่
หมายถึงตรงที่ม่อน ไอ้ ก็หนีเก็บไม่ทันแล้วมันหนีแล้ว
ตายแล้ว
โอเค reset
กูไปเก็บของมัน เหยียบไปส่องมันนอนยิงชุดเดียว
วงสองนะวงเราอยู่ท้ายคนมันจะมาทางเรา
ข้างหน้ามีรถมุ้งออก
ใช่แล้ว
ออกหน้าเราขับล่อง
รถกระบะห้องน้ำอ่ะ ในห้องน้ำอ่ะ
ทางเดียวกับเรา มันจอดปะ
รถดอก
พี่หกเราได้ปะผมจะลง ถ้ามัน
อาจจะยิงหลังฟรีปะหรือไง
แม่งลงระวังนะมีซ้ายทางหน้ากูทางน้ำ
ดอม ขับไปแล้ว
เอ้ยมันไปทางโกดังแล้วไปทางโกดังอ่ะเนี่ยมาเขียวอ่ะ
ไม่มันขับขึ้นไปแล้วขับเข้าเขา เล่นมังฟ้าเลยพี่โจ มันมุกลายเดียวกัน
มันนำก่อนไม่ work
เจมตายสอง
เฮ้ยซ้ายมีคนวิ่ง
เอ๊ะลายถนนปะ
จากโกดัง
บักกี้ลายถนนบักกี้ลายถนน
ไม่เห็นแล้ว
วิ่งฟรีอ่ะ
โล่งๆเลย
เข้าโกดังยิงฟรีอ่ะ มาเติมกูดิบนหัวกูมีเนาะ
มา
สองตัว
เยี่ยม
ซ้ายมีนะ
นี่ไหน
นั่งโกะชุบได้หมด
น้องตัวยิงเบียร์
ได้ได้
ชุบได้ชุบได้
ผมชุบก่อนนะผมชุบก่อนนะเรียกไปสองคนอ่ะ
ปั๊ม
เดี๋ยวหน้ามึงปะ
ชุบไวนะหมด
ตายหมดปะ
ไม่เห็นเพื่อนไม่เห็น ยังไม่หมดยังไม่หมด
ตายหมดตายหมดตายหมด
โอเค
เหมือนมันขึ้นตายสองตัวเลยนะ
ปั๊มยาทันปะวะ ว่าวงชนไม่ทันแน่
เฮ้ยข้างล่างมึงอ่ะลิม
พี่ต้องขับรถไปเลย
ตายเพื่อน
ไอ้สัส
ไม่ทันหมดขับรถก็ไม่ทัน
ได้อยู่ได้อยู่
ทันอยู่ปะ ทันอยู่ทันอยู่เดี๋ยวกูขับไปก่อนเลยอย่าให้ชนอย่างเดียว
ยังไงสองคน
โจได้แล้วพี่
อยู่ปะ
รอแล้วรอแล้วพี่รอแล้วรอแล้ว
ดีมากดีมาก
อ่ะพี่โจทีนี้เรารอปิดอะไรขวา เรากันซ้ายม่อนเดี๋ยวเราเล่นขวากู
โอเค ซ
มันมีเนินอยู่
องมาร์คฟ้าหน่อยเผื่อว่าง
เอายาแบบนึง
ลองปั๊มเลย ผมปั๊มยาม
ตรงนั้นมีคนนะที่กูมา
แป๊บแป๊บแป๊บน้ำเลย
มันซองมาร์คฟ้ากูส่องให้เองไม่เป็นไร ตามไป
ไม่เห็นรถเลยปะแต่ไม่รู้ว่าจอดเนินล่างเนินนี้ป่ะนะ
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
แต่มองโดยรวมไม่เห็นรถเลย
300 เมตร
เหลืองก็ไม่เห็นรถนะไม่
ตอนนี้มี
ตึกเหลือง
เหลือง
คนเหมือนกันนะ
ข้างล่างเฮีย
อ่ะพี่เข้าเหลืองก่อนเลยงั้นนะ
เอาเหลืองปะเอาเหลืองปะ
เข้าเหลืองเลยเข้าเหลือง
นึกว่ารถกูเฮีย รถมอนด้วย
แล้วแม่งกึ่มเลยเฮีย
ฟินตายนะโดนเบคอนนะ
เข้าเหลืองเลยงั้นนะ
อืมรู้แล้วละ
ไวไวไว
ฟินตายสองตายสาม
เฮ้ยผมกักอีกฝั่งนะ
หมดว่ะ ไม่กักไม่กักรวมเลย
ไม่พี่เล่นเหลืองเลยผมเล่นมัดส้ม
เหลืองอยู่บนนู่นเลยที่กู mark เมื่อกี้
มัดส้มขวามีนะ อยู่บนเขาแดง
ขวายิงนะขวายิงมาทำเสียง
วางอาจจะเนียน
เฮ้ยโอ๊ยโดนตัดรถนะตรงนี้จอดไม่ได้
ตัว
น่าจะโดนหมดเลย
ขึ้นมาเทียบตึกกูหน่อยคนนึงเผื่อเจอเซอร์ไพรส์
ไปไปกูไป
โจมาส้มอ่ะ
อ่า
มีปะ
ผักส้ม ต้องจริงต้องจริง
เนี่ย
ไม่ชัวร์นะ
ไม่มีไม่มี
จริงเลยงั้นนะ
ไปตามนะกูล็อกให้ก่อนเผื่อมี
โจ รถไม่มีนะ
มาเลยพี่โจมาเลย
มาขึ้นเลยมา
ได้ไปบัว
เข้าได้แล้ว
ตรงนี้มีคน
ขับได้ป่ะหรือไม่ได้
ลองบนเขานะขับมา
ต้องรถตู้ต้องรถตู้ต้องรถตู้
เป็นนะเพื่อน
ดอม
ตรงนี้เอ้ยเพิ่งมานี่หว่า
ดอม
ทิ้งรถเลย
เฮ้ยขับรถ
ลอกตรงเนี้ยไปลูกหนึ่งนะ
ได้เดี๋ยว โฟกัสข้างล่าง
มันน่าอยู่เขาสูงเลย ยังไม่ลงมา
เนินเงียบเลยอ่ะ
ใช่ ไม่รู้มันกลับไปยังสองตัวแล้วนะ
แล้วมันจะมาจิ้มเหรอ
จิ้มปะ
จิ้มลงมาจิ้มลงมา
จิ้ม
ทำเองนะ
สองสาม
มาคอนบ้านกูหน่อยคนหนึ่ง
มาแบบมาอยู่เฮ้ยอยู่ที่ตัวนึงเดี๋ยวเล่น น็อกหนึ่ง
มา
มาดิ
สวย
บนขวามาบนขวามาเฮ้ยขวานี้ เดี๋ยวชิดตัวเดียวนะ
ขวาบนเจ็บมากขวาบนเจ็บมาก
เหลือให้เขา
เออเดี๋ยวให้เขาปล่อยมาก
ผมปะเนตผมปะเนต
ทำแล้วออกไปเข้ามาวิน
ไม่ต้องรีบโฟกัสเลย
มันขอเจ็บนะ
กูเนี่ยให้
เน็ตไม่ได้อะ
มันหนีลงมาแล้วเหรอ
ลบผมเนี่ยเลย
โอเคล็อกให้
มาหลบไปฝั่งขอลูก
วงเรานะวงเรานะ
เออถ้าไม่ตาย
แล้ว
โฟกัสเลย
เดี๋ยว รอรับไอ้ตึกเหลืองทีนี้
ถ้าเหมือนจะวิ่งกลับบ้านเดิม
ผมรับตึกเหลืองฮะ
งั้นเบียร์ไม่ต้องดูตึกเหลืองนะเพราะว่า ตึกข้างมันต้องดูข่าวตึกข้างด้วย
ไม่ผมโฟกัสบ้านผมเองที่เล่นเลย
มาดูตึกเหลืองไง
ตึกอิด
ไอ้พิงโกหมดยัง
มันจะเล่น ยังพี่ก็เลยเมื่อกี้พิงโก
ขาดหนึ่งใช่ปะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ใช่เหลืองบนเหลืองบน
เหลือตัวเดียวทีนี้โฟกัสเป็นคนหนึ่งได้ปะ เดี๋ยวกูดูตึกเหลือง
ผมจะไปเล่นบ้านเล็ก อยากโดนนี่
เหลืองน็อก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 ชั้นหนึ่ง
สวยนะ มันจะมา
มันอยู่บ้านซ้ายมันจะที่บ้านพี่อ่ะ
อยากโดนเน็ต เออมาดิมาจิ้มดิ
ลงมาแล้วนะมันเตรียมทีมแล้วรอดูด้วย
ทำลองจิ้ม
ปิงโกส่วนล่างเนาะ
น็อกตรงนี้น็อกตรงนี้น็อกมันยิงตรงนี้
ให้มันมาติดกูอ่ะ
น็อกกู
ใช่เหรอไม่ใช่คอเวอร์นะอีพี
พี่โกตายไปแล้วใช่ปะ
ยัง
ยังอยู่ข้างบน
อยู่
ขับรถแล้วพี่เบียร์
ยังอีกเหรอ
อยู่ในสโมกกับพี่เบียร์
เออกูได้ยินแล้ว เสียงมาหน้ากู
พี่เบียร์ออกไปเล่นได้นะแต่ผมดูทางตึกเหลืองให้
ไม่ กูเนียนรอมันไม่รู้กู
ผมดูเหลืองให้อยู่อ่ะ
มันโดดเข้ามาหน้ากู
ชิดหน้าพี่เบียร์ตัวหนึ่งฮัลโหล
เออ ทำเนี่ย
เฮ้ยไป สองสามตัวนะ
หมดวะ
ชุบได้นะชุบได้นะ
โก้ไว้ เข้าในบ้าน
ยังพี่
ไปเจ็บ
ห้า
หน้ากูจะโดด
ไอ้ข้าวต้องดีๆนะ
หน้าผมจะโดด
มีคนหนึ่ง
ชุบผมได้นะชุบผมได้นะ
กำลังจะโดด
ไอ้มันยัง
ผมดึงไม่ได้นะ
ยังพี่โอกำลังมาดึง
กูดึงเอง
กูดึงให้กูดึงให้กู
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอเค
ดึงให้กูดึงให้ถึงแล้ว
ดูเลย
มันกูปล่อย
โจ้โฟกัสซ้ายเลย
สามตัว
ได้
กินห้านะดูผิดอ่ะ
พีจีตาย
เอา
เฮ้ยมึงโฟกัสทิ้งโกคนหนึ่งได้ปะ
ยิงข้างบนนะ
มันตายแล้วมันตายวง
โง่ตาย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 
ตัวตายวงละ
มันตายวงเหลือหน้ากูตัวหนึ่งมีสกิด กูหาเน็ต
พีหมดยัง
โอนิกก็เหลือสองถูกปะ
ยังไม่หมด
โอเคเหลือหนึ่งใช่ปะ
พีพีเหลือตัวท้ายแล้วก็เหลือ
เหลือแค่ตึกกับพีพีใช่ปะ
โอนิก ใช่ใช่โอนิกเหลือสองโอนิกมันต้องออกมาเล่นกำแพงอ่ะ
โอเน็ต
แต่ไม่มีเน็ตแล้ววะ ทำไมผมมาสามนะ
วินจะเล่นตายอยู่แล้วกูจะรอคอร์สเพื่อน
วงเรานะพี่มันต้องเดินมา
ไอ้แบบมึงเล่นเลยอยากเล่นไหนเล่นเลย
รอรับด้วยรอรับด้วย
ทิ้งโกหมดแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เอ้ยหมดแล้ว
อ่ะ โอนิก
ตาย
เหลือ42
หลังคาดาดฟ้า
ข้างล่างตัวหนึ่งเสียงหลุด
คนเดียวนะเบียร์นู้นน่ะ
เออเดี๋ยวไหว ขอเล่น
พี่โฟกัสออน
เฮ้ยผมอยากขึ้นนี่ว่ะ เอาขึ้นนี่ก่อนขึ้นนี่ก่อน เน็ตอะไรวะเนี่ย ไม่มีเน็ตเลยเหรอ
โดดมาชั้นหนึ่งจะออกมาละ
ปีไม่ได้เหรอ
มาข้างกำแพง
ออนอีกใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่วันนี้วันนี้ สมองไงพี่โจ
มันจะเล่นหรืออะไรถ้าเล่นบอกพี่ครบ
ไม่เล่นไม่เล่นพี่เล่นเลย
โอเคไม่เล่นหรอก
โดดมาแล้วนะ เอ้าคุณตี้
เอ้าเหลือจะเว็บ
ตาย
เหลืออีเวฟ
เหลือจะเวฟเหลือจะเวฟ
หน้าผมขอวัดเองเวฟอ่ะ
ตายยิงฟรีเลยริมเพื่อน
ผมวัดเอง
เลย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  สหา เหี้ย สรุปเหลือ VP
กูคิดว่ามันตีเดียวกันโอนิ
เออผมคิดว่าตีดาน
ไล่เวฟมันมาตึกนี้ตอนไหนวะ มันมีคนค้ำตึกเหลืองไม่ใช่หรอ
ตั้งตึกเหลืองมันที่จริง
ตัวค้ำน็อกไง
พี่ยิงเหรอ
เออ
อ๋อ
ที่บอกว่าตายไปตัวนึง
ไอ้เหี้ยผมไปวัดไก่เกือบตาย ไม่ยิงไป
<laughs>